สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นคู่มือการทำกิมจิผักกาดขาวและต้นอ่อนผักบุ้งนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถัดไปก็จะเป็นวัตถุดิบกับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ซึ่งสำหรับสูตร หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ก็จะได้หนึ่งกระปุกเลยค่ะ โดยจะมีวัตถุดิบและปริมาณที่ใช้ดังในคลิปวิดีโอเลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้จะสาธิตเป็นสูตรขนาด สี่ร้อย กรัม ซึ่งจะได้หนึ่งกระปุกใหญ่ค่ะ โดยวัตถุดิบและส่วนผสมนะคะ จะมีปริมาณปรากฏดังในวิดีโอเลยค่ะ
ในส่วนของกระเทียม ขิงแก่ หอมใหญ่ ทำการปั่นรวมกันและจะเรียกว่าสามสหายนะคะ และในส่วนของโจ๊กจะเป็นแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำและน้ำตาลทรายไม่ขัดสีค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้เลยค่ะ
เริ่มจากคัดใบผักกาดขาว ทำการลอกออกทีละใบนะคะ โดยหากมีใบคล้ำเน่าเสียหรือมีจุดดำจำนวนมากบนใบ ให้ทำการคัดออกค่ะ เพื่อความปลอดภัยและความน่ารับประทานของกิมจิค่ะ จากนั้นนำผักกาดที่คัดแล้วมาล้างน้ำทำความสะอาด สองถึงสาม ครั้งทีละใบนะคะ ถัดมาจะเป็นการตวงน้ำปริมาณ สี่ ลิตร ซึ่งใช้เป็นน้ำประปา และตวงน้ำส้มสายชูปริมาณ สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นทำการเทน้ำส้มสายชูและคนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วทำการแช่ผักกาดทีละใบกดให้จมลงในน้ำส้มสายชูผสมน้ำเมื่อกี้นะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนะคะ เมื่อครบเวลา สิบ นาทีแล้ว ให้รินน้ำที่แช่ไว้ออกจนหมดค่ะ และนำมาล้างน้ำสะอาดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ให้ผักหายลื่น โดยทำการล้างทีละใบเช่นเคยค่ะ นำผักกาดที่ล้างเสร็จแล้วมาวางบนตะแกรงที่รองด้วยกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ ทำการซับให้แห้งทุกใบค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ สามารถที่จะใช้การผึ่งให้แห้งในที่ร่มแทนได้ค่ะ
หลังจากซับผักกาดแล้วให้นำผักกาดมาทำการชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำน้ำหนักที่ได้นี้ไปคำนวณหาปริมาณเกลือที่ต้องใช้หมักเกลือค่ะ โดยปริมาณเกลือที่ต้องใช้หมักนะคะ ใช้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำหนักทั้งหมดผักกาดค่ะ ที่ต้องชั่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากการทำความสะอาดแล้วผักกาดมีการดูดซับน้ำไว้ที่ตัวใบค่ะ ทำให้น้ำหนักมีการเปลี่ยนไปค่ะ
จากนั้นจุ่มผักกาดขาวลงในกะละมัง ทำการทาเกลือป่นละเอียดเบาๆให้ทั่วใบทั้งสองด้านค่ะ โดยจะเน้นที่บริเวณก้านใบค่ะ แล้วทำการหมักทิ้งไว้อย่างน้อย สอง ชั่วโมง หรือจนกว่าตัวผักจะมีลักษณะที่อ่อนและนิ่มลงแบบในคลิปวิดีโอค่ะ ซึ่งจะทำการพลิก ผักกาด ทุกๆ สามสิบ นาทีค่ะ ในระหว่างการหมัก เพื่อให้ผักนิ่มทั่วทั้งใบค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นผักที่หมักครบเป็นเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ จะมีลักษณะนิ่มและยวบแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำผักกาดที่ทำการหมักเกลือมาล้างน้ำ โดยใช้น้ำประปาในการล้างนะคะ เป็นจำนวน แปด ครั้ง หรือสามารถล้างมากกว่านี้ได้ หากความเค็มยังไม่ลดลงค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นผักกาดที่ได้จากการล้างเกลือค่ะ โดยถัดมาจะเป็นการนำเอาผักที่ล้างนั้นมาทำการสะเด็ดน้ำให้หมาด จนให้เหลือปริมาณน้ำน้อยมากที่สุดนั่นเองค่ะ นำผักกาดที่ทำการสะเด็ดน้ำแล้ว มาวางเรียงกันบนตะแกรงที่รองด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ ซึ่งจะทำการซับให้แห้งนะคะ โดยในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะ ใช้การวางผึ่งลมในที่ร่มแทนได้นะคะ โดยผึ่งจนแห้งสนิทเช่นเดียวกันค่ะ
ถัดมาจะเป็นการนำผักกาดที่เตรียมไว้แล้ว ออกมาหั่นนะคะ โดยจะเป็นการ หั่นครึ่งผักกาดในตามแนวนอนนะคะ เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นตามในคลิปวิดีโอเลยค่ะ
และนี่ก็จะเป็นผักกาดที่ได้หลังจากหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หากมีผักกาดเหลือ ให้นำมาวางเรียงกันในกล่อง แบบในวิดีโอเลยนะคะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วให้ทำการปิดฝาให้สนิทและนำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ในการเตรียมต้นอ่อนผักบุ้งให้ทำการคัดต้นที่เน่าเสียหรือมีรอยช้ำ หรือมีปลายสีน้ำตาลที่ลำต้นค่ะ โดยถ้ามีสิ่งเหล่านี้ให้ทำการคัดออกก่อนและ จากนั้นให้นำไปล้างน้ำโดยเป็นการกวนน้ำ ห้าถึงหก ครั้ง ล้างจนกว่าจะไม่มีเศษสกปรกที่น้ำนะคะ แล้วให้ทำการสะเด็ดน้ำออกให้หมาดค่ะ
จากนั้นนำต้นอ่อนผักบุ้งมาทำการหั่นค่ะ โดยจะหั่นบริเวณกึ่งกลางลำต้นนะคะ หรือเทียบเท่าความยาวประมาณ สามถึงห้า เซนค่ะ แบบในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หลังหั่นเสร็จให้นำต้นอ่อนผักบุ้งมาวางเรียงบนตะแกรงที่รองด้วยทิชชู่ เป็นและทำการซับให้แห้งนะคะ โดยขั้นตอนนี้สามารถที่จะใช้การผึ่งให้แห้งในที่ร่มแทนได้นะคะ และนี่ก็จะเป็นต้นอ่อนหลังจากการซับแห้งนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำซอสหมักกิมจิค่ะ โดยใช้สูตรขนาด สี่ร้อย กรัมนะคะ ซึ่งวัตถุดิบและปริมาณที่ใช้มีดังข้างต้นเลยค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มจากการเตรียมโจ๊กค่ะ จะเป็นส่วนของแป้งข้าวเหนียวปริมาณ หนึ่งจุดแปด กรัมนะคะ ผสมกับน้ำค่ะ โดยใช้ปริมาณ ห้าสิบสามจุดสาม มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นทำการตวงน้ำตาลทรายไม่ขัดสีให้ได้ปริมาณ สามสิบห้ากรัมค่ะ จากนั้นนำชามแป้งข้าวเหนียวผสมน้ำที่เตรียมไว้ขึ้นตั้งบนหม้อที่มีน้ำเดือดค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งกับน้ำผสมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อคนแป้งจนละลายหมด ให้ทำการเติมน้ำตาลทรายไม่ขัดสีลงไปคนให้เข้ากัน จนได้เนื้อที่มีลักษณะเป็นโจ๊กเหมือนในคลิปค่ะ ระหว่างรอโจ๊กเย็นนะคะ ให้ทำการชั่งส่วนผสมอื่นๆนะคะ โดยเริ่มจากชั่งต้นหอมค่ะ ให้ได้ปริมาณ สิบหก กรัมค่ะ จากนั้นทำการชั่งแครอทต่อค่ะ ให้ได้ปริมาณ สิบสามจุดสาม กรัมค่ะ จากนั้นทำการชั่งสามสหายนะคะ ซึ่งจะเป็นกระเทียม ขิงแก่ และหอมใหญ่ ที่ทำการปั่นรวมกันเป็นเนื้อเดียวนะคะ ให้ได้ปริมาณ สามสิบห้ากรัมค่ะ สำหรับสามสหายที่เป็นสีฟ้าอมเขียวนะคะ จะเกิดจากสารในกระเทียมทำปฏิกิริยากัน เมื่อถูกอากาศนานไปค่ะ ดังนั้นหากใช้เสร็จแล้วให้เก็บในภาชนะปิดสนิท และแช่ตู้เย็นทั่วไปได้เลยค่ะ สีฟ้านี้จะไม่เป็นอันตรายต่อการรับประทานนะคะ จากนั้นทำการชั่งพริกป่นไทย ซึ่งเป็นพริกขี้หนูนะคะ ให้ได้ปริมาณ สองจุดหก กรัมค่ะ ทำการชั่งพริกปาปริก้าให้ได้ปริมาณ ห้าจุดสาม กรัมค่ะ แล้วทำการตวงน้ำปลาให้ได้ปริมาณ ยี่สิบหกจุดหก มิลลิลิตรค่ะ ถัดมาจะเป็นโคชูจังนะคะ ให้ทำการตวงให้ได้ปริมาณ หก กรัมค่ะ หลังการตวงส่วนผสมครบทุกส่วนแล้ว ให้ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนให้เป็นเนื้อลักษณะแบบนี้ค่ะ ถัดมาจะเป็นการชั่งผักกาดนะคะ ที่ทำการหั่นไว้แล้ว โดยจะใช้ปริมาณทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง กรัมค่ะ จากนั้นเราจะชั่งต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ โดยเราจะใช้ปริมาณทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กรัมค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมและองค์ประกอบในการทำกิมจิครบแล้ว ให้เริ่มจากการนำพริกนะคะ ลงผสมกับโจ๊กค่ะ และทำการคนให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้นำต้นหอมและแครอทที่เตรียมไว้นะคะ ทำการคลุกให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ ลงไปคลุกต่อค่ะ โดยทำการคลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ แบบในคลิปวิดีโอเลยค่ะ โดยตอนคลุกนะคะ ให้คลุกเบามือหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นอ่อนช้ำจนเกินไปค่ะ เมื่อคลุกเข้ากันแล้ว ให้นำผักกาดนะคะ ที่ชั่งไว้แล้ว ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ และทำการคลุกต่อนะคะ ให้ทั่วถึงทั้งหมดทุกส่วนของผักค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตากิมจิเป็นแบบนี้เลยค่ะ โดยกระปุกที่นำมาบรรจุนะคะ ควรเป็นกระปุกที่สะอาด และผ่านการฆ่าเชื้อแล้วค่ะ จากนั้นนำกิมจิบรรจุใส่ในกระปุกนะคะ โดยเราจะทำการบรรจุใส่ให้ได้ปริมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ โดยในการบรรจุนะคะ พยายามไม่อัดแน่นจนเกินไปค่ะ เมื่อปิดฝาสนิทแล้วอาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้ค่ะ เนื่องจากเกิดการหมักทำให้มีแก๊สเกิดขึ้นค่ะ เมื่อบรรจุเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นำกระดาษทิชชู่มาทำการเช็ดขอบนะคะ เพื่อไม่ให้เลอะตอนปิดค่ะ เช็ดให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นให้ทำการปิดฝาให้แน่นค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับระยะเวลาในการหมักนะคะ แนะนำให้เป็นการหมักสดค่ะ คือทำเสร็จแล้วทานเลย จะได้รสชาติที่เค็มหวาน แต่ไม่เปรี้ยวนะคะ
จึงแนะนำให้ทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นเพิ่มเติมอย่างสลัดซอสกิมจิค่ะ
สำหรับการขนส่งแนะนำให้ใช้กล่องโฟมหรือกล่องเก็บอุณหภูมิ ควบคู่กับเจลทำความเย็นนะคะ เพื่อที่จะลดความเสียหายของกิมจิและคงคุณภาพของกิมจิค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้กิมจิที่อร่อยแล้วค่ะ